นี่แต่หอยแม่นหมดที่หอย หอยเต็มชายหาดเลยพ่อแม่พี่น้องเฮาเห็นปะ บ่เฮาสิสอนกุ้งเห็นปลาบ่หอยขมก็หลายหลาย มีหอยขมเห็นบ่หอยขม หอยขม หอยขมกับหอยแมงภู่เต็ม เฮาบ่ฮู้สิเก็บจั่งใดเบิดดอกค่อยๆเก็บไป แม่นหมดเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งในน้ำเดี๋ยวพาเบิ่งในน้ำ แม่นหมด หอยขมหอยแมงภู่ บ่อึดบ่อยากหอย เฮาไล่ไป มันมันเกาะอยู่น้ำหินบ่เห็นน้ำหินบ่ น้ำมันน้ำมันอากาศยี่สิบองศา มึง มึงก้อนนี้มึงหอยก้อนนี้ มึงหอยก้อนนี้มึงหอยก้อนนี้
Mm?
เว้ย fisk Jonas
Fant du en til fisk?
นี่ fisk hoppa i sjøen.
Hæ?
Hoppa i sjøen. มึงมาหอยก้อนนี้ มึงเห็นก้อนนี้เด้อมีแต่หอย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่
Mamma,
ฮะ
jeg fant sjøstjerner.
โอ้เห็นบ่ หอยแมลงภู่หมดเลยพุ่นแม่นหมด เดี๋ยวเอาเอานี่ออกไปเล็กน้อยพุ่น แม่นหมด แม่นหมดเด้อหอยแมลงภู่เต็ม เดี๋ยว เบิ่งหอย หอยเต็มบ่ หอยหอยหอยพี่น้องเอ้ยหอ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 ยหลายขนาด
สวัสดีครับ
Va?
วันนี้ Thai Udon in Norway.
Ska ner i strand.
Ja.
Bada?
Ja.
Eller plocka shell?
Ja.
Eller fånga räka?
Ja.
นี่เราจะไปเล่นที่ทะเลนะคะ วันนี้อากาศร้อน เราอาจจะเก็บหอย เก็บปูหรือว่า ซ่อนกุ้งนะคะ ไปดูกันเราเดินลงไปเดินไปใกล้ๆตรงนี้เองไม่ขับรถนะคะ วันนี้เราเดินไปตรงข้างๆบ้านเรานี่เองไปน้องโกวีโจเนส
Kommer mer nå?
เดี๋ยวเนี่ย แล้วลงไปทะเลแล้วนะคะ เดินลงไปนิดเดียว ทะเลส่วนตัวเรา มีทะเลส่วนตัวนะ <laughs> บ้านรกมาก เราเดินไปประมาณยี่สิบเมตรก็ถึงทะเลเรานะคะนี่ หาดส่วนตัว นี่เพื่อนบ้านย้ายบ้าน เพื่อนบ้านย้ายบ้านขึ้นภาคเหนือนะคะ
Her vi skal.
Ja
Hæ?
Ja
Hæ?
Vi kan gå andre vei etterpå.
อันนี้ อันนี้รถ รถเช่ารถตู้ย้ายบ้านนะคะ เก็บของเก็บอะไรขึ้นเฮ้ย
Nå er det siste rest.
Ja.
Ja.
Det er masse jobb.
Ja, det er det. Det er tre.
Men det blir
Det
koselig. Slapp av, kom nå kommer opp igjen.
ja. Ja, ja, ja.
Ja. Ja. Det var masse.
Det er nede og bade?
Nei, jeg vet ikke tilบ้านโอ้ยdet var ikke så mye vann likevel. Vi kan gå ned. Plukke.
Nei da.
For for han Bjørn Olav sa vann går opp halv, halv meter, sa han.
Nei, nei, nei.
Ok, nå går vi ned. Og,
Ja.
ja. Og masse fin blomster og masse planter her.
Ja da, vi må ha de med oss.
Ja. อันนี้เพื่อนบ้านเขาจะย้ายบ้านนะคะ ย้ายไปอยู่ทางภาคเหนือไปอยู่ใกล้ๆกับลูก กับครอบครัวลูกสาวกันว้าดน้ำลง ตอนแรกน้ำเขาบอกมันลงมันเก้าโมง
Oi.
Det er ikke det er så Johannes!
Oi.
Du har vi det gøy i dag. Hohoi.
Før la jo vannet vært helt her opp.
Hæ? Ja? มาเบิ่งพี่น้องเอาพูดไปพี่ น้อง
Pappa sa det gikk opp.
Ja, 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 men du kan jeg filme litt.
Jeg tror vannet har gått ned.
Mm, mm.
Når pappa sa vannet gikk opp.
Ja, det var ikke oppe nå. นี่เห็นไหม
Pappa sa vannet gikk ned en halv meter.
Ja, men det er ingenting. Det er noe vi må kose oss. เดี๋ยวเราเก็บหอยกันนะคะวันนี้ โอ้เดี๋ยววันนี้ค่ะโยเนส น้ำเย็นมาก
Var det kaldt?
เดี๋ยวมัน เอก
Jeg syns ikke.
ไม่ดูฮัสเดี๋ยวโอ้น้ำลงนะคะ น้ำลงเดี๋ยวเรา มา
Jeg har kaldt.
เดี๋ยวเบิ้งหอยกันเบิ้งหอยกันหอย หอยตัวยังไงขึ้นขึ้นมาพี่ขึ้นขึ้นมาพี่หอยเห็นป่ะหอยเต็มเลย อันนี้ อันนี้หาดส่วนตัวนะคะ หาดส่วนตัว อันนี้หาดส่วนตัวเฮาพ่อแม่พี่น้องเบิ้งหอยด้วยป๊าดเฮาเก็บแล้วบัดนี้อืมอันนี้ลงน้ำได้อยู่มือนี่มือนี้ลงน้ำได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งเบิ่งดูหอย หอยเต็มเลย หอยเต็มอีหลีพุ่นป๊าดแม่นหมดแต่ว่าลงไปคักๆมันก็เย็นเฮาลงซ้ำขาเฮานี่แหละพอดีโมพุกกะวิ
Pappa,
เก็บหอยพ่อแม่พี่น้องเก็บหอย หอยลายขนาด หอยมันด้วยหอยสะอาดพร้อมได้คนสะอาดบ่สกปรกเด้เขาเก็บออกแบบนี้เลยคน
Mamma,
อืม
jeg prøvde å fange reker, men jeg fanga skjell.
เดี๋ยวเราฟังให้เชียร์
Eller
เก็บเอาแบบนี้ได้พ่อแม่พี่น้อง
Eller snegle.
อืมดูสิมันงามงามมันบ่แนะนำอันนี้ อันนี้เข้ามาน้ำน้ำมันบ่ค่อยนั่นแล้วน้ำมันเริ่มอุ่นเขาลงน้ำมันอุ่นแล้วเด้
Mm.
ลงมาเทียแรกมันสิเย็นอยู่แต่ว่าลงมาคักๆมันอุ่นเขาอยู่ไกลๆบ้านเนี่ยเขาเก็บเลยมึงดูย่างมามายี่สิบเมตรมาเก็บเอาหอย
Reker er raske.
เอาเบิดทุกหอยละบาทนะ
Igjen. Du går vekk når jeg prøver å fange dem.
น้ำลง อันนี้มีแต่หอยอ่อนๆเลยหอยแบบ หอยแบบพ่อกินเลย มีหอยแบบไม่พ่อกินเลยนะ
Jeg fikk den!
ฟิกเหรอ
Ja!
นี่ซะ
Mamma.
หอยเข้ามาพี่น้อง อุ้ยลูกไส้ ลูกไส้ได้ปลา ได้ลูกปลาเห็นปะ ลูกปลา มึงดู
Jeg må ha den i bøtta.
หอยเขา หอยเขาสุดยอดมากเลย งาม งามงามอ่อนๆเขาเอาซ้ำนี่แหละพอดีได้เพราะว่ามันนั่น มัน นั่นนะ น้ำมากน้ำกำลังขึ้นมาเขาฝากเก็บเอา มึงหอยลูกนี่ หอยหน่วยนี่หอยเถาหน่วยใหญ่เขาบ่เอา นี่บ่เอาแล้วจะหน่วยใหญ่ๆสิเขาเอาไปเขาเอาหน่วยอ่อนๆมา หน่วยอ่อนๆหน่วยกำลังงามมา นี่แม่ หอยกำลังงามมา น้ำลง น้ำลงเก็บเอาน้ำมันนี่เลย หอยหน่วยกำลังงาม ของฟรี ย่างมายี่ยี่สิบเมตร อันนี้ทะเลทะเลอยู่บ้านของเองอยู่หม่องใดก็มีหอยเหมือนทุกหม่อง นี่น้ำ น้ำมันไหล หอยหม่องนี้สะอาดสะอาด หอยหม่องนี้มีแต่หน่วยสะอาดสะอาดเด้ หอยจูบก็หลาย เก็บเอาแบบนี้เลยมึงเด้อ เห็นบ่หน่วยกำลังพอดี หน่วยหอยกำลังพอดี หน่วยบ่ใหญ่คัก หน่วยบ่เฒ่า เอาเก็บเอาน้ำดอกฟัง เก็บแป๊บเดียวก็ได้ละ เห็นบ่ เต็มเลย ยันหมดเลย หน่วยกำลังงามเลย เกาะเกาะหินดีดิ เอาหินออก
Mamma.
ฮะ วะ
Vi fanger krabbe.
Du fanger krabbe? Vent litt.
Men han er død.
Å, død. Død krabbe.
Ja, han er borte.
Mm.
Eller er det bare en stein?
Mhm.
Ja, det er bare en stein. Det så ut som en krabbe siden det var ting som gikk ut av han.
Mm.
Det så ut som bein.
Mm. Mm.
โอ้ยหอยสวนหอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เก็บไปจากถังหนึ่งกับพ่อดอกหมอนมื่อนี้เอาจากถังหนึ่งกับพ่อเพราะว่า อย่าได้ฟิสเตน
Å ja.
หอย หอยอยู่มันเกาะอยู่น้ำมันเกาะอยู่น้ำหินมึงดูพ่อแม่พี่น้อง สวน
Ja, jeg trodde det var reker.
หอยหน่วย ใหญ่ๆ
Jeg trodde det var reker, jeg.
เก็บเอาน้ำเกาะน้ำหินเห็นปะ หอยมันเกาะน้ำหินเต็มเลย น้ำมันลงคักมือนี่ มื้อนี้น้ำมันลงน้ำมันบอกว่าน้ำมันลงตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง น้ำลงเก้าโมงครึ่งตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วน้ำมันก็ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่มันสิทยอยมันสิค่อยๆขึ้นเนาะ นี่ น้ำมันลง คิดว่าสิมาบ่ทันละ เพราะว่าน้ำมันยังบ่ทันได้ขึ้นเท่ากับเก็บหอย
Jeg trodde det var reker, jeg.
เด้อเอ
Jeg visste ikke det var fisk.
ฟิส เอฟิส
Jeg trodde det var reker siden de var så små.
ลูก ชาย เก็บหอยเฮา
Krabbe? Nei, ingen krabbe.
อากาศมื้อนี้เฮามาเบิ่งบรรยากาศเก็บหอยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งรถหอย เฮาทะเล ทะเลบ้านเฮาเอง เห็นบ่ บรรยากาศ เก็บหอย หอยลายขนาด เกาะน้ำหอย หอยมันหลายอีหลีเฮาบ่ต้องเลี้ยง มันก็หลายปานนี้
Jeg kan vi reke. Pappa, kom. Se her sånn.
ครับบอก
Hvor er krabbe?
Under det.
Under den steinen?
Under den der havet.
Ja.
To. Vent, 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 jeg kan gjøre etterpå. หอยเฮา ไปเยอะครับปะ
Krabbe.
เฮ้ย โอ้ยมันได้ปูตัวใหญ่แล้วมันใส่ใส่ปูตัวในชุบแป้งทอดลูกใส่มากมักชุบแป้งทอด อืม Ja, plukka, skal mamma laga til deg. แล้วลูกชายมักกินปูชุบแป้งทอด เอาน้ำใส่ไว้ก่อน หอย มื้อนี้ก็ได้หอยเต็มถังแล้วจ้ะจ้ะ หอยเฮาหอยแมลงภู่เฮาเอาซ้ำนี่ก็พอพอได้กินเนาะ เฮา เดี๋ยวเอาไปลวกจิ้มบัดนี้ บัดนี้เฮาจะสอนกุ้งเนาะจ้ะเนาะเออ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเก็บหอยมื้อนี้เก็บหอยแมงภู่ เก็บหอยแมงภู่ในหาดส่วนตัวนะคะอืมกับโยฮันเนสมื้อนี้แดดคักคักก่อนก่อนก่อนสิมาเนี่ยเฮาต้อง ทาครีมกันแดดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแดดมันไหม้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะโยเนสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ha det.
อาดา
Ha det.
Sånn.
Ja.
Ja, sitt der. นั่ง มานั่งมื้อนี้มานั่งปิกนิก
Takk.
เล่นเล่น